Бесконечно.
มาเด้อมื้อนี้เบิ่งมาเบิ่งเด็กน้อย ลูกชายของกระฉัน อย่าเพิ่งลูก อ่ะที่นี่ ที่นี่ อ่ะกิน อันนี้เป็นลูกๆค่ะ เด็กในสังกัด กินลูกกิน อ่ะลิซ่าอ่ะสำลีเข้ามาเร็วอ่ะเอาทองสำลีเข้ามาอ่ะไทเกอร์แน่ฉลาดเกินแล้วลิซ่าแซ่บบ่ลิซ่าแซ่บบ่เอาอีกบ่นี่อ่ะอ่ะอืมสำลีมาบูซ่านั่งมองทำไมบูซ่าไม่กินบูซ่าบูสบรูซ่าอ่ะอ่ะไทเกอร์ลิซ่านั่งมองทำไมลิซ่าเอาอีกไหมลิซ่า Как хотите. А? А? ลิซ่าครับพ่อใหญ่เบิดแล้ว No Нету. Всё, нету.
อ่าสงสัยจะอิ่มแล้ว อิ่มแล้วก็เดินหนีกันหมดเลย หมดแล้วไทเกอร์หมดแล้ว หมดแล้วนะ โอ้ อาหาร เป็นขนมก็เป็นปอนแห้ง ราคาก็ไม่ใช่เล็ก ก็ตอนนี้ลดราคาเหลืออยู่ร้อยหกสิบ ดูน่ะ เบิ่งดูเต็มอยู่ กินข้าวให้มันเบิด โอ้ พากันอิ่มแล้วตินี่เนาะ เดินหนีนี่ ฮะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อ เพื่อสร้างกำลังใจ ไทเกอร์ บ๊ายบายก่อน ทองเหลือง ทองเหลืองกลับ มานี่ เอเฮ ไทเกอร์ เอ ลิซ่า โอ้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจ ซอยส่งเสริมให้ถึงพันแหน่เด้อ Subscribe จะได้หาทุนหาฮอนมาเป็นค่าขนมเด็กๆ จะได้หาทุนหาฮอนมาเป็นขนมเด็กน้อย เฮ็ดจั่งใดลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเบิดอยู่นี่ เลี้ยงอยู่นี่เก้าตัวสิบตัว พอจะได้ค่าขนมแหน่เนาะ ให้มันครบ ให้มันครบพันพอได้สร้างรายได้แหน่ ฝากกดติดตามแหน่เด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> อีหลา สวัสดีค่ะ สำลี สวัสดีค่ะก่อน เชิญนี่ เชิญนี่ สวัสดีครับ